สวัสดีครับ ผู้เรียน FutureSkill ทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์รับมือได้ทุกสถานการณ์ กับเทคนิคการบริหารโปรเจกต์ด้วยทักษะ Project Management จากหน้างานจริง โดยในซีรีส์นี้เรามีด้วยกันทั้งหมด สอง อี พี นะครับสำหรับ อี พี แรก อี พี ที่ หนึ่ง คือการรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดฝัน ในขั้นตอนการเริ่มวางแผนโปรเจกต์จากหน้างานจริง ด้วยทักษะ Project Management สำหรับผมผู้สอนนะครับชื่อธนวัฒน์ปรัชญาลุงโลจน์หรือว่าชื่อเล่นชื่ออาร์ตนะครับผมมีประสบการณ์ในสายงาน Project Management มากกว่า สิบเอ็ด ปีนะครับและมีประสบการณ์รวมนะครับในการทำงานสาย ไอ ที เนี่ยประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับโดยในคอร์สนี้สิ่งที่ผู้เรียนจะได้จากคอร์สได้เรียนรู้กระบวนการทำ Project Management ในขั้นตอนการเริ่มต้นและวางแผนนะครับโดยการเรียนรู้จะเรียนรู้จากสถานการณ์จากหน้างานที่เกิดขึ้นจริงนะครับโดยที่เรียนรู้การเรียนรู้สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับหน้างานได้นะครับและทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีทักษะในการรับมือกับสถานการณ์ท้าทายต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยกรณีศึกษาที่ผู้สอนนะครับได้หยิบยกมาในคอร์สนะครับโดยคอร์สนี้เหมาะกับ Project Manager หน้าใหม่ที่ต้องการที่จะเพิ่มเติมทักษะหรือว่าการเรียนรู้นะครับให้กับตัวเองโดยที่คอร์สนี้เนี่ยจะหยิบเนื้อหานะครับแล้วก็ประสบการณ์จากหน้างานจริงๆเนี่ยมาเพื่อให้ผู้เรียนนะครับมีประสบการณ์แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการเจอการทำงานนะครับสองก็คือเหมาะกับ Project Manager ที่ต้องการความก้าวหน้าในสายอาชีพเพื่อเพิ่มพูน skill ของตัวเองนะครับให้เก่งมากขึ้นนะครับหรือสามจากคนที่ไม่ได้อยู่ในสายงานนี้นะครับแต่ต้องการที่จะเปลี่ยนสายงานนะครับหรือว่าเพิ่มความก้าวหน้าของตัวเองก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มได้และเหมาะกับคนที่ไม่ได้อยู่ในสายงานนี้เลยแต่ต้องการจัดการแล้วนะครับแล้วก็บริหารงานของตัวเองให้ดีขึ้นก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับโดยในคอร์สนี้เนี่ยสิ่งที่ผู้เรียนจะได้เรียนนะครับในคอร์สจะอธิบายกระบวนการในขั้นตอนตั้งแต่การเริ่มต้นนะครับและวางแผนการบริหารโปรเจกต์นะครับโดยเนื้อหาเนี่ยจะมุ่งเน้นนะครับวิธีที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้แล้วนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงๆนะครับโดยจุดเด่นก็คือเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการบริหาร cost นะครับ time และก็ quality เป็นหลักนะครับโดยในคอร์สเนี่ยจะมีการหยิบยกสถานการณ์จำลองนะครับจากที่ผมเคยประสบแล้วก็ได้พบมานะครับโดยแต่ละ case study ที่นำมาเนี่ยผู้เรียนนะครับก็จะได้เห็นมุมมองในการมองปัญหานะครับวิเคราะห์และการเลือกนะครับวิธีการแก้ไขที่ถูกต้องหรือว่าเหมาะสมนะครับถ้าผู้เรียนพร้อมแล้วเราพบกับ chapter ถัดไปได้เลยครับ